ครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ จากที่เมื่อคืนครับทางค่ายโตเกียวมิวสิค แล้วก็ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ เพิ่นก็ได้ไปเล่นคอนเสิร์ตอยู่นนทบุรีครับพี่น้อง หลังจากจบคอนเสิร์ตปุ๊บ ก็เดินทางกลับไปหาน้องนาริตะทันทีครับพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับพี่น้องนะครับ เดินทางออกกลางดึกเลยครับพี่น้องนะครับ จากรายงานมาว่าลาวก็เดินทางเกือบ 7 ชั่วโมงครับพี่น้อง 7 ชั่วโมง 51 นาทีนะครับ 653 กิโล จากกรุงเทพฯไปภาคอีสานครับ ถือว่าอยู่กรุงเทพฯแล้วครับ เพราะว่านนทบุรีก็ติดกรุงเทพฯนะครับพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับ เดินทางกลางดึกนะครับ ทางแฟนคลับก็แห่คอมเมนต์เยอะแยะมากมายนะครับ บอกว่าเดินทางปลอดภัยนะพ่อบิ๊ก เดินทางปลอดภัย ดีแล้วที่ไปหาลูกนะครับ ท่านนี้ก็บอกว่าเดินทางปลอดภัย เดินทางปลอดภัย เต็มเพจเลยครับพี่น้องนะครับ นั่นนะครับ โอเคนะครับ รอลุ้นกันว่าทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ เพิ่นสิออกมาโพสต์ภาพน่าฮักน่าฮักตอนไปเจอลูกให้เบิ่งหรือเปล่านะครับพี่น้อง เดี๋ยวรอติดตามชมครับ โอเคนะครับ ไปที่ทางฝ่ายแม่แพรวครับผม คุณแพรวพราวแสงทองนะครับ เพิ่นก็ได้ออกมาอัปเดตอาการของน้องนาริตะล่าสุดครับพี่น้องนะครับ สดๆร้อนๆเมื่อกี้ครับ บอกว่า โพสต์แบบนี้ครับ อัปเดตอาการน้องนาริตะเมื่อคืน นอนละเมอ ร้องไห้ทั้งคืน น่าจะปวดแสบปวดร้อนตามตุ่มตามแผล ขอบคุณทุกความห่วงใยที่มีให้น้องนะคะ นะครับ นั่นแหละครับพี่น้อง แม่แพรวพราวนะครับ เพิ่นก็ออกมาโพสต์อัปเดตอาการน้องนาริตะนะครับพี่น้อง ร้องไห้ทั้งคืนแล้วก็ละเมอพร้อมครับพี่น้องนะครับ โอ้ย ฟังแล้วครับ สงสารครับพี่น้องนะครับ ก็เห็นใจทั้งสองฝ่ายนั่นแหละครับพี่น้องนะครับ บอสบิ๊กเพิ่นก็ออกมาแล้วว่าเรื่องนี้ไม่มีใครอยากให้เกิดนะครับ ตรวจสอบแล้วก็เป็นความจำเป็นแท้ๆนะครับ เพราะฉะนั้นก็ให้กำลังใจกันต่อไปครับพี่น้องนะครับ ให้กำลังใจผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ แล้วก็น้องนาริตะให้หายไวๆครับพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับพี่น้องนะครับ พี่น้องมีความคิดเห็นแบบใด ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปหนุ่มอ๋องได้ครับผมนะครับ รอฟังอัปเดตข่าวครับพี่น้องนะครับ หลังจากที่ทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะเดินทางไป 7 ชั่วโมง หลังจากนับเบิ่งแล้วน่าจะถึงแล้วล่ะครับพี่น้องนะครับ แต่ว่าเราก็ยังบ่ทันได้โพสต์เรื่องราวนะครับ หรือว่าโพสต์รูป โพสต์ชี้แจง โพสต์ข่าวสารให้ FC ได้เบิ่งได้ฟังกันครับพี่น้องนะครับ ก็รอติดตามกันต่อไปครับนะครับ ว่าเราสิโพสต์อีกตอนใดนะครับพี่น้อง โอ้ย ตื่นเต้นนำครับพี่น้องนะครับ เรื่องราวสิเป็นจั่งใดนะครับ แล้วก็น้องโตเกียวนะครับ จะได้มางานวันเกิดคุณพ่อหรือไม่นะครับ พี่น้องรออัปเดตข่าวสารกันด่วนทันใจในช่องหนุ่มอ๋องได้ครับผมพี่น้อง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่องหนุ่มอ๋องไว้ครับผม เดี๋ยวถ้ามีข่าวสารดีๆด่วนๆเนี่ย เดี๋ยวหนุ่มอ๋องสิเอามาอัปเดตให้รับทราบให้ฟังกันครับผม คลิปนี้ลาไปก่อนครับ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ